Here we go แมนยูบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเจ้าหนูไอเดนเฮเว่นนะครับ ซึ่งเป็นข่าวที่ออกมาในช่วงเย็นเมื่อวานนี้ กองหลังวัย สิบแปด ปีจากสโมสรอาร์เซนอลนะครับ เจ้าตัวนั้นปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ของปืนใหญ่ แล้วก็เลือกย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ด เข้ารั้วอะคาเดมี่แคริงตัน ถึงแม้จะมีบางกระแสข่าวที่บอกว่าตัวนักเตะจะถูกผลักดันขึ้นทีมชุดใหญ่ แต่เชื่อว่าน่าจะให้เล่นทีมเยาวชนไปก่อน เจ้าตัวถือว่าเคยลงสนามเคียงข้างกับชิโดโอบีมาติน ก็รุ่นราวคราวเดียวกัน น่าจะรอผลักดันพร้อมๆกัน ทีนี้ในส่วนของคุณสมบัติโปรไฟล์นะครับ ตัวนักเตะถนัดเท้าซ้ายสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร เคยลงเล่นตำแหน่งกองกลางมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ หก เบอร์ แปด หรือแม้กระทั่งเล่นแบ็กซ้าย ปัจจุบันก็เล่นกองหลังนะครับ เซนเตอร์ฝั่งซ้ายก็สามารถเล่นได้ด้วยเช่นเดียวกัน มีทักษะในการออกบอลจากเท้าได้ดี ช่วยบิวอัพคุมจังหวะ แก้ pressing ได้ ปัญหาคือเรื่องของสมาธิแล้วก็การยืนตำแหน่งจังหวะป้องกันเกมรับนั่นเอง เล่นเซนเตอร์ฝั่งซ้าย หลายๆคนก็จินตนาการมองถึงภาพว่าอนาคตจะสามารถมาเป็นตัวสลับหมุนเวียนตำแหน่งของลิซานโดมาร์ติเนสได้ ในระบบเซนเตอร์หลังสามของรูเบน อโมริม แต่ก็อย่างว่าแหละครับ ยังเด็กอยู่ดิบมากเลย เล่นในอาร์เซนอลไปแป๊บเดียวเองมั้งโปรแกรมฟุตบอลถ้วยลีกครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าพัฒนาการของเด็กคนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ก่อนจะไปทักทายสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผมมีบทสัมภาษณ์ของอดีตผอ.โรงพยาบาลเมืองแมนเชสเตอร์ ก่อนจะหลุดเขาเคยสุดมาก่อน อดีตโกลเด้นบอยตัวแบกยุค อาจารย์หลุย หลุยฟันเกา แล้วก็เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรนะครับ ในปีแรกของโอเล่กุน่าโซชา ผู้เล่นตำแหน่ง false nine ที่ทำได้ ยี่สิบสาม ประตูในฤดูกาลนั้น นานๆพูดถึงทีฮะ ให้ airtime เขาหน่อย โอ้โห มาเต็มยศเลย <laughs> อองโทนี่มาซิยาวนะครับ ตอนนี้ก็ไปเล่นที่กรีซ เขาบอกว่าไม่ได้รู้สึกบาดเจ็บแล้ว เป็นเรื่องที่ดีมากๆ ซึ่งมันไม่ค่อยเกิดขึ้นกับเขาสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะตารางการฝึกซ้อมของที่นี่ ไม่ได้เน้นการปะทะเข้าแบบหนักๆ แบบที่อังกฤษหรือว่าฝรั่งเศส ผมรู้สึกสดชื่นมีความสุขมากๆ เหมือนตัวเองนั้นอายุ สิบเก้า ปี ที่ลงเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุข ผมแค่อยากลงไป enjoy กับทุกนาทีในการเล่นฟุตบอลเท่านั้น ชีวิตที่กรีซค่อนข้างสงบแล้วก็เรียบง่ายมากๆ มันทำให้เขา ได้รับฟังคนอื่นมากขึ้นแล้วก็คุยกับตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องอยู่ท่ามกลางสปอตไลท์ส่วนโอกาสจะกลับไปเล่นในอังกฤษไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีแผนที่วางเอาไว้แค่อยากที่จะมีความสุขกับฟุตบอล happy กับชีวิตที่กรีซแล้วก็โอกาสที่ได้รับจากที่นี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอองโทนี่มาซิยาลนำมาฝากกันนะครับเจ้าตัวก็ ลงเล่น สิบเจ็ด นัดติดต่อกันโดยที่ไม่มีอาการบาดเจ็บแล้วนะทำได้ เจ็ด ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ ชีวิตที่นั่นน่าจะเหมาะกับมาซิยาลมากที่สุดแล้วครับเราเห็นเจ้าตัว มีความสุข happy ผมก็ happy นะครับยินดีกับมาซิยาลด้วยอดีตนะ ลูกรัก ยุคก่อนที่จะเข้ามาวงการกีฬานะครับมาซิยาลเมื่อก่อนผมผมรักแล้วก็ผมชอบมาก สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนหนึ่ง ปี สองห้าหกแปด ขอคนละหนึ่งไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ สมัยที่ย้ายมาอยู่กับแมนยูใหม่ๆยุคฟันเกาที่เปิดตัวยิงลิเวอร์พูลโอ้โหผมคลั่งไคล้มาซิยามาก ถ้าช่วงนั้นมีตังก็ซื้อเสื้อแมนยูของแท้สกรีนหมายเลขเก้าแล้วนะตอนนั้นโหชอบมากอย่างว่าเนาะใครบ้างไม่ชอบก็ก่อนอื่นเลยนะครับขอบคุณเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งการันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนลุงลัง สั่งสักเครื่องไม่มาสิยาว วันนี้มีโปรโมชั่นนะครับลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาทโปรประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ฝากกันไว้ด้วยนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง แล้วก็ขอบคุณรถยนต์คุณภาพซูซูกินะครับกับ SUZUKI ERTIGA SUPER FLASH Deal รถยนต์เจ็ดที่นั่งที่ตอบโจทย์ทุกความคุ้มค่าเป็นเจ้าของในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับจากราคาเดิม เจ็ดแสนแปดหมื่นสามพัน บาทรับข้อเสนอสุดคุ้มตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกแปด หรือจนกว่าสินค้าจะหมด ดูเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าสอบถามได้เลยที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศมากันที่คอนเทนต์สรุปข่าวในคลิปนี้ที่นำมาฝากนำมาย่อยนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับในช่วงเช้าวันนี้ รายงานจากคริสวีเลอร์ผู้สื่อข่าวสายแมนยูจากเดลิเมลเขาบอกว่าท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเพื่อนไก่และก็เพื่อนค้อน ยังคงเป็นสองสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ต้องการขอยืมตัวแรชฟอร์ด ใจจริงแมนยูก็ไม่อยากปล่อยให้กับเพื่อนร่วมลีกหรอกครับ แต่ตอนนี้ทางเลือกของแรชฟอร์ดในการย้ายทีมบาร์เซโลนาที่ดูเจ้าตัวเนี่ยอยากไปเล่นให้มากที่สุด ข่าวล่าสุดคือเอริกกาเซียกับอันซูฟาติไม่ต้องการย้ายออกจากบาร์ซ่าส่วนคริสตินเซ่นที่มีข่าวว่าบาร์ซ่าอาจจะพิจารณาปล่อยตัวนักเตะออกไป ล่าสุด เจ็บอีกแล้วนะครับ เจ็บแบบนี้เท่ากับว่ามกราคมตัวนักเตะคงจะไม่ได้ย้าย แล้วบาร์ซ่าจะทำยังไง จะหาทางเซ็นแรชฟอร์ดยังไง นอกจากนี้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับยูเวนตุส นาโปลี สโมสรในตุรกีอย่างกาลาตาสลาย เบซิกตัสก็ให้ความสนใจนะครับ ในดีลนี้เช่นเดียวกัน โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากบุนเดสลีกา ดูจะมีน้ำหนัก มากที่สุดนะครับ เพราะว่าดอร์ทมุนด์เองก็มีข่าวต้องการที่จะเสริมแนวรุกเข้ามา เขาอาจจะสามารถเสนอแพ็กเกจนะค่าเหนื่อยในการขอยืมตัวแรชฟอร์ดได้ดีที่สุดนะครับ ในบรรดารายชื่อทั้งหมดที่มีข่าวโยงด้วย ก็ขอให้ได้ย้ายนะครับ สมใจขอให้หาทางออกร่วมกันได้กาเซมิโร่นะครับ มีข่าวจากเจเมลิซ่าผู้สื่อข่าวคนสวยของสกายสปอร์ต แล้วก็รวมถึงจานลูก้าดิมาซิโอนะครับ สายอิตาลี รายงานข่าวตรงกันว่า แมนยูไนเต็ดได้รับการติดต่อจากโรม่าทีมชื่อดังในกาโชเซอานะครับ เพื่อขอดึงตัวกาเซมิโร่ไปร่วมทีม แล้วนาเกษมเองก็เปิดใจยอมรับที่จะย้ายทีมแล้ว ความเป็นไปได้น่าจะเป็นสัญญายืมตัว ซึ่งเราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่ารายละเอียดในดีลมันจะเป็นยังไง โรม่าจะสามารถช่วยแชร์ช่วยหารค่าเหนื่อย ของกาเซมิโร่จากแมนยูได้เท่าไหร่ คงจะให้รับผิดชอบครอบคลุมทั้งหมด วีละสามแสนห้าไม่น่าไหวอยู่แล้วครับสำหรับโรม่า ทีมอิตาลีไม่ได้เงินถุงเงินถังขนาดนั้น แต่ถึงแม้จะช่วยหารช่วยแชร์ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อให้มันจะแค่ สี่สิบ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชั่วโมงนี้แมนยูเอาหมดเลยครับ ต่อให้เป็นสัญญายืมตัวอ่ะ ทีมอื่นช่วยแชร์ค่าเหนื่อย เท่านั้นเท่านี้แมนยูก็เอาหมดแล้ว เพราะต้องการที่จะลดเรื่องของค่าใช้จ่ายนั่นเอง ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าโรม่า จะใช้ปฏิบัติการมาขอยืม กาเซมิโร่นะจากแมนยูลักษณะรูปแบบใดนะครับ ช่วยแชร์ค่าเหนื่อยเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามเลยครับ ในยุคของรูเบนอโมริม เป็นตัวสำรองแล้วก็ไม่ได้ลงเล่นมาแล้ว หก นัดติดต่อกัน ระยะหลังมาอาโมริมก็ ไม่ใช้กาเซมิโร่ด้วย แต่เป็นเจ้าหนูโทบี้คอเยอร์ เด็กดาวรุ่ง ลูกเกาะขนองที่ถูกผลักดันขึ้นมาแทนที่ ท่านผู้ชมครับในส่วนของ พอบ็อกบากันบ้างว่า <laughs> พอบ็อกบา ก็เป็นกระแสนะครับ จุดเริ่มมาจากการที่เจ้าตัวนั้นอัพ ไอ จี Story นะ เป็นการ์ตูน อยู่ในเฟรมเดียวกับอามัดเดียโล แล้วก็ภาพต่อมา จะบอกประมาณว่าเออเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นให้รอติดตามนะ แล้วก็ขยันอัพซะด้วยติดติดกันเลยโอ้โหกลายเป็นประเด็นที่แฟนบอลในโลกโซเชียลทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนี่ ฮือฮาเลยนะครับในช่วงเมื่อวานนี้นะ คือมันยังไม่ได้เป็นข่าวกับแมนยูครับแต่ว่ามันเป็นกระแสที่ถูกพูดถึง พอลแบ็กภาคสามไหม อืมภาคสี่นี่ไม่ควรนะหรือว่าจะมีภาคห้า สองภาคก็พอละมั้งแต่อย่างที่บอกไปครับมันเป็นเพียงแค่กระแสมันไม่ใช่รายงานข่าวว่าแมนยูไนเต็ดสนใจป็อกบาหรือ เอเย่นส่วนตัวของป็อกบาเสนอตัวเองให้กับแมนยู มันยังไม่มีข่าวลักษณะแบบนี้ออกมาก็ต้องแจ้งกับแฟนช่องทราบนะครับแต่ถามว่า ป็อกบาเนี่ยเป็นที่สนใจของหลายๆสโมสรไหมเป็นแบบนั้นจริงๆครับรายงานข่าวจากสกายสปอร์ตพอป็อกบาที่เป็นนักเตะฟรีเอเย่น ได้รับการติดต่อจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกซึ่งเขาอ่ะ ไม่ได้ระบุว่ามีทีมไหนบ้าง ไม่ได้เขียนชื่อแมนยูมา คือมันกว้างมากๆเลยครับได้รับความสนใจนะติดต่อจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีก เอาเป็นว่ายังไม่มีอะไรสำหรับแมนยูกับป็อกบาและส่วนตัวผมก็ คืออย่าดีกว่า <laughs> คือคุณสมบัติ ของนักเตะเนี่ยนะครับฝีเท้าอะไรต่างๆไม่มีใครสงสัยอยู่แล้วป็อกบาเนี่ยผมดูแล้วถ้าเกิดมาเล่นในบอลอโมริมนะ เล่น double ten ฝั่งซ้ายเคยเล่นลักษณะแบบนี้มาแล้วนะครับในยุคของโอเล่กุน่าโซชาถึงแม้วิธีการเล่นจะแตกต่างกันเรื่องของระบบโครงสร้าง รายละเอียด detail อะไรต่างๆแต่ role การเล่นเนี่ยเขาเล่น double ten ไง จำได้ไหมครับที่คู่กับบรูโน่แฟร์นันเดสช่วงที่พากันชนะรัวๆแล้วก็เข้าชิงยูโรป้าลีกนั่นแหละ ที่โดนจับไปเล่นเป็นปีกซ้ายอ่ะคู่กับบรูโน่อ่ะอ่านั่นแหละ ถ้าเกิดมาเล่นในระบบบอลอโมริมก็ยืน double ten ตัวบน combo กับอามัดนั่นแหละ เออแค่คิดก็มันเหมือนกันนะ จะว่าไปน่าสนใจมากมีบรูโน่อยู่ข้างหลังแล้วก็อูกาเต้เจ้าตัวจะวนเวียนกลับมาบรรจบกับแมนยูผมยังนึกภาพไม่ออกนะดังนั้น สุดท้ายแล้วส่วนตัวผมไม่ค่อยสนับสนุนแนวความคิดนี้สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ไม่ได้มีข่าวกับแมนยูด้วยนะตอนนี้เป็นเพียงแค่กระแส คุยกันปากต่อปากเฉยๆหัวข้อหลักในคลิปนี้นะครับหลังจากที่เรา Here we go ในช่วงต้นคลิปเจ้าหนูเฮเว่นแต่นั่นเข้าชุดเยาวชนอะคาเดมี่ รอบนี้เข้าทีมชุดใหญ่ Here we go ครับ breaking จากโรมาโน เป็นการเซ็นสัญญาครั้งแรกในยุคของรูเบน อโมริม เจ้าหนูแพทริกดอกู จะย้ายไปร่วมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ หลังจากบรรลุข้อตกลงทางวาจาเรียบร้อย ค่าตัวแพ็กเกจ สามสิบห้า ล้านยูโร เป็นเงินต้น สามสิบ ล้านยูโร add-on โบนัสที่ไม่ได้การันตีนะ ห้า ล้านยูโร เรื่องของเอกสารนะครับ จะจัดการให้มันเสร็จสิ้นในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ตัวนักเตะมีข่าวว่าเตรียมตัวที่จะบินมาตรวจร่างกาย เปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของแมนยูไนเต็ดนะครับ ในช่วงวันนี้ ยินดีต้อนรับอย่างไม่เป็นทางการนะ เดี๋ยวรอชูเสื้ออีกรอบหนึ่งสำหรับน้องแพทริก มีชื่อเล่นยังเนี่ย คือตามธรรมเนียมนะครับ นักเตะทุกคนก็จะมีฉายามีชื่อเล่น ลิซานโดมาติเนส เราเรียกกันว่าลิชา The Butcher คนหั่นเนื้อกาเซมิโร่ก็มีฉายาว่าพี่บาว เกษมวิโรจน์ นาเกษม กาเซ แต่กับเจ้าหนูแพทริกดอกูเนี่ย ควรที่จะตั้งฉายาหรือเรียกชื่อเล่นน้องชายเราคนนี้ว่าอะไร เจ้าหนูแพทริกดอกู ที่จะมาเล่นตำแหน่งวิงแบ็กซ้าย ที่คุณสมบัติต้องอึดถึกทน ขึ้นขึ้นลงลงได้ เอายังไงกันดีพวกเรา ท่านผู้ชมสามารถออกไอเดียหรือว่าคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่า น้องเขาควรจะมีชื่อเล่นว่าอะไรนะเจ้าหนูแพทริกคนนี้ อันนี้ก็เป็นข้อมูล stat สถิตินะครับ ตัวเลขที่น่าสนใจของแพทริกดอกู ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่เขาลงเล่น คุณสมบัตินะครับ จุดเด่น ท่านผู้ชมก็สามารถอ่านนะครับ เป็นข้อมูลประกอบได้นะ อันนี้มันไม่ใช่ในเชิงอวย เอาเป็นว่า เป็นข้อมูลที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยทำความเข้าใจจุดเด่นของตัวนักเตะได้ละกัน เรื่องของสถิติ stat ตัวเลขกราฟพลังอะไรต่างๆ เล่นได้หลายตำแหน่งเหมือนกันนะเนี่ย แต่หลักๆน่าจะมาประจำฝั่งซ้ายนะครับ ที่เป็นจุดอ่อนมากๆของแมนยู แต่ว่าถามว่าดีลนี้มันมีความเสี่ยงไหมมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วครับ นักเตะเซ็นมาจากเกาโชใช่ไหมยังดิบมากเลย อายุน้อย ไม่มีประสบการณ์เล่นในกับสโมสรใหญ่ ค่าตัวก็อยู่ที่แพ็กเกจ สามสิบห้า ล้านยูโร ซึ่งก็ถือว่าสูงนะ จากที่เราเนี่ยประเมินประเมินกันไว้นะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าเล่นจริงจะเป็นยังไงนะครับ แต่ดีลนี้คนไม่ค่อยตั้งความหวัง <laughs> ปกติเวลาซื้อตัวนักเตะมาร่วมทีม ถ้าเป็นทีมอื่นนะนะ เขาจะตั้งความหวัง แต่ของแมนยูเนี่ย ใช้คำว่า อย่าตั้งความหวัง เออ ไม่แน่นะดีลนี้อาจจะปังก็ได้ท่านผู้ชม อาจจะเปรี้ยงปร้างก็ได้ เพราะคนไม่ค่อยอิน แล้วก็ไม่ค่อยเฮฮาปาร์ตี้กันสักเท่าไหร่ อ่ะ ก็เอาใจช่วยให้น้องฟอร์มการเล่นดีๆ ตั้งใจซ้อมนะครับ แล้วก็ ขึ้นมาเป็นตัวหลักได้อย่างเสถียรและก็สม่ำเสมอนะสำหรับ เจ้าหนูแพทริกดอกูนะครับ รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ราวๆ สามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เห็นว่ากันว่าจะเซ็นกัน ห้า ปี สี่ ปีแรกเนี่ย สามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ปีสุดท้าย สี่หมื่นแปดพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ตอนที่เขาอยู่ที่เลเช่นะครับ รับค่าเหนื่อยอยู่ตกสัปดาห์ละ หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์เท่านั้น ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของเจ้าหนูแพทริกดอกูนะครับ แล้วก็ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม นำมาฝากกันนะครับ มาทิสเตลแนวรุกจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับ แจ้งต้นสังกัด ต้องการย้ายออกจากสโมสร น่าสนใจมากๆ เขาเล่นให้กับเสือใต้นะครับบาเยิร์นมิวนิก อายุสัญญายาวๆ ถึงปี สองพันยี่สิบเก้า แต่หลังจากที่ ผ่านมานะฮะ เล่นให้กับบาเยิร์นเนี่ย ย้ายมาจากแลนใช่ไหมครับ ตอนนั้นบาเยิร์นมิวนิกเซ็นมาด้วยค่าตัว ยี่สิบแปดจุดห้า ล้านยูโร ปรากฏว่า ลงเล่นในทีมของกอมปานีไปเพียงแค่ สิบสาม นัดรวมทุกรายการ เป็นตัวจริงแค่ สาม ครั้ง เจ้าตัวรู้สึกผิดหวังมากๆนะครับ แล้วก็อยากที่จะหาโอกาสในการย้ายทีม บาเยิร์นกับตัวแทนของเตล จะประเมินทุกทางเลือกที่สามารถเป็นไปได้นะครับ ในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ และในช่วงต้นตลาดนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหน เพื่อนซีเราเอง สิงห์บลูเชลซี เคยสอบถามไปที่บาเยิร์นในความเป็นไปได้ในดีลนี้มาแล้วด้วย แมนยูอาจจะถูกจับไปโยงด้วย แต่โอกาสที่จะมาเล่นให้กับเราเนี่ย ผมว่ามันยากมากๆนะครับ อันนี้ก็ นำมาฝากกันนะ เพราะว่าชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับสำหรับ เด็กดาวรุ่งคนนี้ พรสวรรค์สูงมาก เท่ากับตอนนี้แมนยูก็ here we go นะครับ เจ้าหนูดอกู ส่วนตัวผมก็ยังอยากได้อีกหนึ่งดีล น่าจะเป็นรูปแบบของการยืมตัว ถ้าเกิดกานาโชอยู่ต่อ ไม่สามารถขายออกไปได้ ซึ่งก็ ถ้าไม่มีสโมสรไหนยื่นมาตามที่ตั้งค่าตัวไว้ ก็ไม่ต้องขายกานาโชครับ เก็บไว้ใช้งาน แต่มันก็เท่ากับแมนยูจะไม่ได้ตังค์เข้ามาเลยไง เพราะขายไม่ได้เลย ถูกไหม ก็คงจะหายืมเอา ส่วนตัวก็ยังอยากได้ แนวรุกเพิ่มอีกสักหนึ่งคนนะครับ ตอนนี้เราได้วิงแบ็กมาละ เจ้าหนูดอกู อยากได้แนวรุกอีกหนึ่งคน ไปดูโปรไฟล์นักเตะจากซาอุดิอาระเบียโปรลีก เผื่อมีใครสนใจจะกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกระยะสั้น หก เดือนอะไรแบบเนี้ย มิโตวงมิโตวิด ติดต่อขอยืมไหมเออเผื่อช่วยได้อ่ะ คือมันมันไม่ใช่ว่าแมนยูมีข่าวกับมิโตวิดนะครับ อันนี้ผมแสดงความเห็นเฉยๆนะ ลองไปดูไหมกองหน้าในซาอุเผื่อมีใครแบบสนใจ กลับมาเล่นระยะสั้นนะผมดูแล้วมันน่าจะเป็นทางแก้ระยะสั้นที่ น่าจะดีกว่าไม่พยายามทำอะไรเลยอ่ะเพราะเซิร์กซีกับฮอยลุนไม่พออย่างแน่นอน แรชฟอร์ดก็รอย้ายถูกไหมครับ มันก็ไม่มีคนอื่นแล้วอ่ะ ก็เดี๋ยวมา รอติดตามกันได้เลยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะโค้งสุดท้ายแบบนี้วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วอีกแป๊บเดียวก็ปิดตลาดซื้อขายนักเตะแล้วครับ ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING รถยนต์คุณภาพซูซูกินะครับแล้วก็เกม เอฟ ซี ออนไลน์นะครับตอนนี้กิจกรรม Golden Spin ยี่สิบห้า ที โอ ที วาย เริ่มต้นความสนุกเพียงหนึ่งบาทเท่านั้น สามารถร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับผมทิ้งช่องทางไว้ที่ description ด้านล่างและรวมไปถึงโปรโมชั่นดีๆนะครับฉลองตรุษจีนเติม เอฟ ซี รับของรางวัลได้เลยนะครับทันที ก็ฝากกันไปด้วยนะครับเกม เอฟ ซี ออนไลน์เกมฟุตบอลเล่นบนคอมมันกว่าสนุกกว่า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ